สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีมังกรถือได้ว่าเป็นราศีที่สิบของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่แพะภูเขานะครับชาวราศีมังกรยังเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดีเป็นคนซื่อตรงและเป็นนักคิดนักปฏิบัตินะครับด้วยความที่ดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีผู้คนที่เกิดในราศีนี้จึงมีวินัยในตนเองและทำงานหนักมากชาวมังกรเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่มีประสิทธิภาพและทุ่มเทให้กับการทำงานให้กับความสำเร็จของตนเองเป็นอย่างมากนะครับพวกเขานะชาวมังกรทั้งหลายยังเป็นมืออาชีพในหลายๆสายงานเรียกได้ว่าสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้จากความสามารถของตนเองนะครับ นอกจากนี้นิสัยลึกๆของชาวมังกรแล้วยังรักอิสระเป็นอย่างมากพร้อมกับความก้าวหน้าไม่น้อยกว่ากันนะครับเรียกได้ว่าเป็นคนที่เก่งและรักอิสระนั่นเองนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับก็เดินทางมาถึงจะสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับวันนี้อาจารย์ก็ขอทำคลิปหัวข้อดีๆที่นำไปปฏิบัติแล้วเกิดผลดีกับชีวิตนะครับ ขออนุญาตมาในหัวข้อชีวิตติดขัดให้ปฏิบัติตามนี้กับเจ้าที่ในบ้านก่อนสิ้นปี สองห้าหกหก นี้นะครับ เช่นเคยนะครับก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหาเรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะครับว่าพลังงานวันนี้จะขึ้นมาแบบไหนก็ขอให้กัลยาณมิตรเข้ามานะครับเช็คพลังงานตัวเองก่อนถ้าตรงก็ให้รับฟังเนื้อหาข้างในนะครับแต่ถ้าไม่ตรงก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสุ่มไม่ใช่การดูดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะดังนั้นแล้วอาจจะมีตรงกับบางท่านแล้วก็ไม่ตรงกับบางท่านนะครับ อาจารย์ขออนุญาตเป็นตัวแทนกัลยาณมิตรทั้งหลายนะครับขออนุญาตต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้ขอให้พลังงานออกมาตรงออกมาชัดเจนเพื่อที่จะช่วยผู้คนให้ได้มากๆเลยนะครับ เอาละครับกัลยาณมิตรพลังงานที่ขึ้นมานะครับ ตรงกับหัวข้อเลยนะครับมันเป็นพลังงานของคนที่ติดขัด การติดขัดนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การทำงานนะครับในที่ที่ทำงาน ถึงแม้ว่าการเงินจะดีแต่ก็จะติดขัดในเรื่องของเพื่อนร่วมงาน เรื่องของหัวหน้างานมากดดันนะครับหรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว เคยเสนอการขายไปแล้ว เหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้นะครับและที่สำคัญที่พลังงานขึ้นมาเด่นเลยนะครับคือติดขัดในเรื่องของการเงิน ไม่ว่าใครจะหาได้มากได้น้อยคือ เงินมันจะเก็บไม่อยู่ ถ้าคุณหาได้ สองหมื่น ต่อเดือนมันก็จะมีเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายเดี๋ยวคนในบ้านป่วยเดี๋ยวผู้สูงอายุต้องใช้เงินเข้าโรงพยาบาลกระทันหันเดี๋ยวรถพังเดี๋ยวอพอได้เงินมาต้องประจวบเหมาะต้องจ่ายค่าเทอมลูกนะครับหรืออพี่น้องมีความเดือดร้อนมากๆเรื่องคอขาดบาดตายจำเป็นจะต้องใช้เงินมาขอร้องเราเป็นต้น ซึ่งทำให้เรา เขาเรียกว่าหาเงินมือซ้ายออกมือขวานะครับ ถามว่าดวงชะตาแย่ไหมก็ไม่ได้แย่นะครับแต่มันเป็นดวงชะตาของการติดขัดนะครับทีนี้เนี่ย เรา เข้ามาฟังเนื้อหาข้างในนะครับ ทีนี้เนี่ยพลังงานที่ขึ้นมานะขอเกริ่นก่อนว่าตามความเชื่อของคนไทยเรานะครับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเนี่ยก็เปรียบเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองดูแลคนในบ้านดูแลเรานะครับทีนี้เนี่ยหากชีวิตเราติดขัด มีความเชื่อบอกต่อๆกันมานะครับว่าเป็นเพราะเจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน ท่านไม่พอใจ หรือไม่ได้รับความเคารพจากเราหรือจากคนในบ้านนะครับดังนั้นแล้วสิ่งที่จะต้องทำเพื่อปลดปล่อยพลังงานไม่ดีสิ่งที่จะต้องทำสิ่งที่ควรทำนะครับเพื่อให้สิ่งที่มันติดขัดเนี่ยมันมลายหายไปนะครับคือการขอขมา ขอพรจากเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนะครับอันดับแรกเลยนะครับ ให้มันทำความสะอาดบริเวณ หิ้งพระหรือศาลเจ้าที่เจ้าทางในบ้านเรานะครับให้มันมีความสะอาดเรียบร้อยให้มันปราศจากสิ่งสกปรกหรือสิ่งอัปมงคลทั้งหลายทั้งปวงต้นไม้ยาวต้นไม้ บดบังแสงอะไรก็ขอให้ตัดมีหญ้าขึ้นอะไรก็ขอทำขอให้ท่านนะครับทำความสะอาด ให้มันเรียบร้อยมันก็จะเปรียบเสมือนว่าอุปสรรคอะไรที่มันมาติดขัดในชีวิตเราได้ทำความสะอาดมันออกแล้วนะครับนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะ ต่อมานะครับก็พยายามไหว้เจ้าที่ให้เหมาะสมนะครับ จัดหาดอกไม้ผลไม้น้ำสะอาดขนมหวานเป็นต้นไหว้ทุกวันพระนะครับทีนี้เนี่ยในการไหว้เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ ในคนไทยนะครับ เชื้อสายจีนเขาจะไหว้ทุกวันพระหรือไหว้ทุกเช้าไหว้น้ำเปล่านะครับแต่ทีนี้เราก็ดูความสะดวกความเหมาะสมของเราแล้วแหละถ้าไหว้ทุกวันได้ก็จะดีไม่จำเป็นจะต้อง ไปซื้อดอกไม้ไปซื้อขนมซื้ออะไรมาไหว้ทุกวันนะครับ ไหว้ทุกวันคือน้ำเปล่านะครับ ทำแค่นี้ให้จิตใจเราสงบมันก็คือการแบบเคารพ แสดงความเคารพนับถือกับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านและวันพระใหญ่ๆเราค่อยจัดดอกไม้จัดขนมหวานมาไหว้เสริมเป็นต้นนะครับทีนี้เนี่ยการขอขมาเจ้าที่เจ้าทางนะครับเราต้อง อ่า รู้ทั้งที่รู้แล้วก็ทั้งที่ไม่รู้ก็ลองนึกดูว่าในอดีตที่ผ่านมาเราเคย กล่าวล่วงเกินเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านอะไรไหมหรือว่ายังไง ก็ขอให้ไหว้วันพระใหญ่นั่นแหละก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานขอขมาทั้งที่ รู้ตัวและไม่รู้ตัวก็ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้แล้วก็ ขอให้เจ้าที่เจ้าทางช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตไปและให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ คำบอกกล่าวคำขอขมาเจ้าที่เจ้าทางก็ต้องเอ่ยชื่อนามสกุลตัวเองนะครับ ข้าพเจ้า นายนางนางสาวนะครับขอกราบขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คอยปกปักรักษาบ้านหลังนี้หากข้าพเจ้าเคยล่วงเกินหรือกระทำสิ่งใดที่ไม่เหมาะสมด้วยความที่รู้หรือด้วยความที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจข้าพเจ้าก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอให้เจ้าที่เจ้าทางได้โปรดเมตตาคุ้มครองดูแลข้าพเจ้าและครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากโรคภัยทั้งปวงอันนี้ก็คือคำแนะนำพื้นฐานแบบเบสิกเลยที่จะต้องทำก่อนสิ้นปีนี้นะครับแต่สิ่งที่จะต้องเจาะลึกให้เหมาะสมกับดวงชะตานะครับนี่คือประสบการณ์ของอาจารย์เองนะครับ บางท่านหลายๆท่านเข้าใจว่าการไหว้เจ้าที่เนี่ย มันแค่ปูผ้าขาวไหว้กลางบ้านนะครับแต่มันยังมีการไหว้เจ้าที่ที่แบบแรงมากๆคือไหว้เจ้าที่สี่มุมบ้านนะครับ จะเป็นไหว้ในช่วงเวลาที่เหมาะสมกับดวงชะตามากๆคือเจ้าบ้านกับ เจ้าที่ในบ้านนี่คือมันแยกกันนะครับคือเวลาเราจะสร้างบ้านสมมติเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยในที่ดินแปลงนั้นน่ะมันจะมีเจ้าที่ที่เป็นเจ้าที่ของที่ดิน อาจจะเป็นเจ้าของที่ดินที่เสียชีวิตไปหรือเจ้าที่ที่มีมาตั้งแต่อดีตกาล ท่านคอยปกปักรักษาผืนดินตรงนั้นอยู่นะครับ แต่ทีนี้พอเรามีการสร้างบ้านขึ้นไปนะครับเข้าไปมันก็จะมีเจ้าที่เจ้าทางที่เราอะตั้งศาลพระภูมิตั้งศาลเจ้าที่ ตายายหรืออะไรที่ในบ้านเราเราตั้งเองเราอัญเชิญมานะครับเพราะฉะนั้นเจ้าที่จะแบ่งกันเป็นสอง สองเจ้าที่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเจ้าที่ทั้งสองส่วนเนี่ย ท่านใดจะส่งเสริมเราท่านใดไม่พอใจเรานะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่อาจารย์อยากจะแนะนำคือ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยนะครับควรจะมีการตรวจดวงชะตาดูในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเพราะมันสำคัญในการวางแผนชีวิตของเราตลอดปีนะครับถ้าเราทำถูกต้องเราขอขมาถูกต้องเราไหว้ถูกต้อง สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเราและคนในบ้าน บ้านก็จะมีแต่ความสงบสุขความร่มเย็นจะมีแต่คนที่มีความโชคดี จะไม่มีเรื่องเดือดร้อนเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรต่างๆนะครับปกติอาจารย์ตรวจดวงครั้งหนึ่งก็คือตรวจรายเดือนนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่คลิปนี้ก็ถือได้ว่าเป็นคลิปพิเศษถ้ากัลยาณมิตรท่านใดมีโอกาสเข้ามารับฟังนะครับ ถ้าอยากเปิดดวงรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดูในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางให้เหมาะสมและการไหว้ขอขมาต่างๆวันและเวลาที่เหมาะสมกับดวงชะตานะครับทักอาจารย์ไปได้นะครับขอทักบอกว่าขอราคาโปรโมชั่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางและดวงชะตาสองห้าหกเจ็ดนะครับอาจารย์มีราคาโปรโมชั่นอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับตลอดทั้งปีเหมือนจะมีอาจารย์ที่เป็น คอยเขาเรียกว่าเป็นไกด์ไลน์เป็นคนแนะนำดวงชะตาเป็นคนดูในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางในเรื่องของฮวงจุ้ยที่บ้านในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะหนุนนำดวงชะตานะครับถามว่า มันคุ้มไหมมันคุ้มมากๆเพราะ ถ้าเรารู้แนวทางเรารู้ดวงชะตาของเราจะขึ้นหรือจะลงเรารู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่หนุนนำเรารู้ว่าเราทำผิดอะไรกับที่เจ้าที่เจ้าทาง เรารู้ว่าเจ้าที่เจ้าทางชอบอะไร ถ้าเราแก้ไขถูกต้องเราวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆโอกาสที่เราจะมีชัยกับการใช้ชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยมันมาแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ดีกว่าเราไม่รู้อะไรเราไม่ทำแล้วเราเสียดายเงินอันน้อยนิดแค่นี้นะครับแล้วเราไปเผลอลงทุนเราไปโดนโกงโดนหลอกหรืออยู่ดีๆอ่าเอาเงินให้เพื่อนสนิทยืมแต่บอกว่าจะใช้แต่ชิ่งเลยหรือไปเซ็นค้ำประกันให้เพื่อนอยู่ๆหนี้นั้นกลายมาเป็นของเราไม่รู้ตัวอันนี้จะมาเสียใจทีหลังร้องไห้ทีหลังคือมันก็สายไปแล้วนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีที่อาจารย์แนะนำนะครับเอาละครับกัลยาณมิตรท่านใดถ้าเกิดว่าฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันดีมันมีประโยชน์พลังงานมันตรงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับเพื่อให้กัลยาณมิตรท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะถ้าเขาฟังแล้ว เขาได้เอาคำแนะนำนี้ไปปฏิบัติใช้กับตัวเองมันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็อาจารย์ก็อยากฝากว่าอาจารย์เปิดเพจใหม่เป็นเพจ Facebook นะครับอยากให้กัลยาณมิตรหรือ เอฟ ซี ต่างๆนะครับช่วยกันเข้าไปกดไลค์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไปลิงก์ในการกดติดตามอยู่ใต้คลิปนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ